ใครที่สนใจเคสสวยๆแบบนี้กดที่ตะกร้าได้เลย มาแล้วเคสคอมตู้ปลาในงบ1ใบเทาโหบอกเลยว่าได้เคสคอมอย่างสวยแถมพัดลมถึง 5 ตัว ระบายความร้อนดีมากครับผม ด้านหน้าเป็นกระจกนะครับผม tempered glass ด้านข้างก็เป็นกระจก พัดลมดูดเข้าด้านล่าง 2 ตัว ดูดออกด้านข้าง 3 ตัว แถมพัดลมมาให้แบบนี้เลยนะครับ สามารถเปิดปิดได้ นี่ถ้าใครไม่ชอบไฟนะครับ ก็สามารถปิดได้หรือว่าไฟมันแยงตาก็ปิดได้ อ่ะ เปิดเหมือนเดิม นี่ พอร์ตมีมาให้เขาผม USB 2 ช่อง พอร์ตที่เสียบไมค์ที่เสียบหูฟัง ไฟแสดงสถานะ ใส่เมนบอร์ด MATX นะครับ ตัว ATX จะใส่ไม่ได้ต้องดูดีๆด้วย ด้านบนใส่พัดลมขนาด 120มิลลิเมตรได้ 2 ตัว ใส่ชุดน้ำ2ตอนได้ แต่ก็ต้องดูดีๆด้วยนะครับ อันนี้แอดป๊อกไม่ confirm นะครับ แต่อาจจะใส่ชุดน้ำ2ตอนได้นะ ใส่ CPU cooler ครับผมสูงไม่เกิน 165มิลลิเมตรใส่การ์ดจอ 3 พัดลมได้นะครับ ใส่ชุดน้ำ1ตอนด้านหลังได้นะ นี่ที่เขาบอกไว้ ใส่ฮาร์ดดิสก์ได้ 1 ตัว SSD 2.5 นิ้วได้ 2 ตัว พัดลมด้านบน 2 ล่าง 2 ข้าง 2 หลัง 1 ตามนี้เลยนะครับนี่เขาก็แถมพัดลม fix RGB มาให้